นี่คือฮาแน่ครับขอต้อนรับทุกผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการนี้นะครับ Kik Duu สงครามเพลง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด
ครับ ถ่ายทอดสดฮะวันนี้
รายการ Kik Duu สงครามเพลงครับวันนี้มาเจอกับท่านผู้ชมแบบว่าตัวเป็นๆกันเลยทีเดียว
ครับ ใช่
เพราะว่าเป็นรอบรองชนะเลิศกันแล้ว
เออ
เหลืออยู่เพียงสี่ทีมเท่านั้น
ใครใครผ่านวันนี้เพิ่มจาก
เข้าไปรอชิง
รอชิงอย่างเดียวเลย
รอชิงทันทีเลยครับ
นะ แล้ววันนี้นะครับเป็นจังหวัดที่โอ้โหที่ต้องต้องต้องนับถือจิตใจของทุกคนนะที่มาเชียร์วันนี้
คือ คือทั้งนับถือจิตใจทั้งให้กำลังใจทั้งเห็นใจ
ฮะ ฮะ
ทั้งเอาใจช่วยครับ
ใช่เพราะ
วันนี้ฝั่งพี่เป็นจังหวัดอะไรครับ
พิจิตรฮะมาจากพิจิตรพิจิตรครับ
จังหวัดพิจิตรครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะพิจิตรน้ำน้ำลดหรือยังตอนนี้ ยังเลยนะฮะยังเลย
ใครใครต้องเอาเรือออกมาแล้วมาขึ้นรถต่อบ้างยกมือ
นั่นไงเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
นี่ ไปถามมาแล้ว
ฮะ
ต้องเอาเรือออกมาจากบ้านก่อนแล้วไปเจอกันที่รถ
ฮะ ครับเอาเรือเอารถใส่เรือมาแล้วก็
อ่าแล้วค่อยแล้วค่อยค่อยมา
ฮะ
เป็นเป็นสามัคคีชุมชนจริงๆนะครับเป็นเป็นความตั้งใจว่าอยากจะมาอวดฝีมือของชาวพิจิตร
ครับใช่ต้องสามัคคี ครับ แต่ทางฝั่งของคุณก็คงไม่เบานะฮะ
ฝั่งผมเนี่ย
เป็นที่รวมพลของน้ำเลย
เป็น เป็นเป็นเส้นทางที่แม่น้ำสี่สายมาเจอกัน
ฮะ
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
เท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยว
แค่ไหนนครสวรรค์ตอนนี้แค่ไหน
แค่ไหนแล้วแค่ไหนแล้วแค่ไหนแล้ว
แค่ไหน แค่ไหน
น้ำแค่ไหนแล้วน้ำแค่ไหนแล้ว
นครสวรรค์
แค่นี้แล้ว
แค่นี้แค่นี้ก็มีพี่
ครับ
แค่
อะไรนะ
ว่ายน้ำมา
ว่ายน้ำมาเลยนะ ว่าย อ่า พี่ก็บอกว่าเพื่อ Kik Duu ต้องมา
อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า วันนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับเราเอาใจช่วยคนที่ประสบความเดือดร้อนจากอุทกภัยกันแล้ว
ครับ อืม
วันนี้ในรายการนะครับสองจังหวัดที่มาแข่งเนี่ยคือเก่งกาจทั้งคู่
อืม
แล้วก็น้ำท่วมทั้งคู่เพราะฉะนั้นช่วยกันโหวต
อืม อ่า
ช่วยกันให้กำลังใจกับสองจังหวัดนี้ด้วย
อุตส่าห์มานะ อืม เอาโหวตยังไงดีโหวตยังไงดี
วิธีโหวตนะครับวันนี้กรรมการของเราเนี่ยจะมีคะแนน
อ่า
แต่คะแนนที่ให้จะไม่เหมือนเดิมแต่เดิมเนี่ยกรรมการแต่ละคนเมื่อเมื่อตัดสินจะให้สองร้อยคะแนน
สองร้อยใช่
รวมแล้วนักนักร้องคนหนึ่งจะมีคะแนนสูงสุด
หนึ่งพัน
หนึ่งพันวันนี้คะแนนกรรมการแต่ละคนจะเป็น
ครับ
สองพัน คะแนน
โหเพิ่มสิบเท่าเลย
สิบเท่าเพราะฉะนั้นนักร้องแต่ละคนจะมีคะแนนสูงสุด
โอ้ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น คะแนนเอาคะแนนกรรมการสามคน
แล้วโอ้โห ฮะ
มาเจอกับคะแนนโหวตของท่านผู้ชมจะโหวตมาเท่าไหร่กี่หมื่นไม่รู้
รวมกัน เออ
มารวมกันจังหวัดไหนเยอะกว่าเข้าไปรอชิง
อ่าโอเคนะครับ
ง่ายๆอย่างนี้ครับ
ถ้าอยากโหวตนะฮะก็ส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับที่ สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดหกหกหกเชียร์พิจิตรพิมพ์หนึ่งนะฮะอ่าโอเค
ง่ายๆเลยพิมพ์หนึ่งแล้วก็กดหมายเลขนี้คะแนนจะเป็นของพิจิตร
ถ้าเชียร์นครสวรรค์
พิมพ์
สองโอเค
สอง กดสองแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่หมายเลขนี้คะแนนจะเป็นของนครสวรรค์นี่คือหลักการง่ายๆทุกครั้งที่ท่านส่งจะใช้มูลค่าสามบาทนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับ
นะฮะ อ่าครั้งละสามบาทนะครับแต่ที่สำคัญวันนี้เรามีให้กับทางบ้านที่ร่วมบวชเข้ามาด้วยนะครับ
มีรางวัลพิเศษ
สิบสายแรกนี่จะเป็นโทรศัพท์ ซัมซุงแชมป์
ซัมซุงแชมป์ฮะ
นะฮะ
สิบสายแรกจะได้รับโทรศัพท์ซัมซุงแชมป์ไปนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีก็ติดตามกันนะครับอาจจะเริ่มโหวตกันแล้วป่านนี้เริ่มแล้ว
อืมอืม นะ แต่ที่สำคัญ อ่าถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ใครชนะก็เช่นเคยนะแต่ว่าเงินรางวัลจะเพิ่มหน่อยหนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งคนชนะไปรอชิงก่อน
อ่า
และเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะในวันนี้นะครับจะเป็น ห้าหมื่น บาทจากมาม่า
ส่วนผู้แพ้ก็ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทจากมาม่า
หนึ่งหมื่น บาทจากมาม่าแล้วเราแถมค่ายานพาหนะอีก หนึ่งหมื่น เพราะเห็นใจท่านเดินทางลำบาก
ใช่ครับเป็นค่าเรือนะฮะเป็นค่าเรือ
ค่าเรือ เป็น สองหมื่น
เป็นสองหมื่น
นะฮะก็บวกกันเข้าไป
ให้ทางรายการเราให้เลยนะครับเพราะว่าสามาเรือ
อ่า วันนี้ไหนๆเป็นการถ่ายทอดสดนะครับมาเจอกับท่านผู้ชมในรอบรองชนะเลิศก็ต้องยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นศิลปินเปิดศึกของเราเนี่ย ต้องระดับขวัญใจของนี่สองพิธีกร่นี่สาวกเลย
อา ขวัญใจของคนทั้งประเทศว่าอย่างนั้นน่ะ
ว่าหาพี่ผมนี่
ใช่เฮ้ยโอ้โหผมชอบ
พี่เดี๋ยวพอพี่เข้ามาผมขอถอดเสื้อแล้วขี่คอพี่ได้ปะ
ผมชอบ ดูครับพี่เตี้ยพอแล้ว ดูจะมาขี่คอพี่ทำไม จะบ้านะ เชียร์พี่เขาไม่ใช่ไปบวชนาคจะบ้าไปขี่คอพี่ทำไมพี่แค่นี้พี่ก็ขาพี่ก็สั้นพออยู่แล้ว
อุตสาวอุตสาวเขาควายมาจากบ้านกว่าจะใส่หลังรถมาได้
เอ้านั่นเขาควายของดูเหรอพี่นึกว่าดูพี่นึกว่าดูโดนสวมเขาสิ
เอามาจากบ้าน
เอามาเชียร์พี่แอดเหรอ
เอามาเชียร์พี่แอด้
โอ วันนี้ศิลปินของเรานะครับ
วันนี้ได้รับเกียรติมากครับศิลปินเปิดศึกของเรานะครับสุดยอดขวัญใจของคนทั้งประเทศทีเดียวนะครับกับอัลบั้มเพลงที่โอ้โหคลาสสิกมา
ฮะ ใช่ อืม
สามสิบปี
สามสิบปี
พี่แอดคาราบาวกับเพลงกำลังใจคาราบาวสามสิบปี
สามสิบปี เชิญครับ
มีใครรู้จริงปะ รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน บนเส้นทางแห่งหวัง พวกเรากำลังจะไปหนใด ตัวเราเองก็ไม่รู้ รู้แค่เพียงล้มแล้วลุกยืนใหม่ แต่ไม่หวังกำลังใจ กันและกันบนถนนสายดนตรี ที่อยู่กันมาสามสิบป คนต้องมีความฝันอยู่เรื่อยดีกว่าใช้ชีวิตเลยเปื่อยเดินต่อไปหากยังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่เห็นไหมนั่นฝูงนกโผบินจากรวงรังตอนเช้าเช้าเราจะอยู่บนโลกอย่างไรหากไม่คิดขนขวายเห็นไหมนั่นฝูงนกโผบินจากรวงรังตอนเช้าเช้าเราจะอยู่บนโลกอย่างไรหากไม่คิดขนขวาย บนถนนเสียงเพลงผ่านยุคซิงเกิล long play คาสเซ็ต ปีสองห้าสองเจ็ด Made in Thailand ประสบความสำเร็จ พอถึงยุคดิจิตอล พากันล้มของทบยึดเบ็ดเสร็จ โลกแห่งยุคพายเลสโจรสลัดปนสะดมภูมิปัญญาที่สั่งสมมาสามสิบปี คนต้องมีความฝันอยู่เรื่อยดีกว่าใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยเดินต่อไปหากยังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่เห็นไหมนั่นฝูงนกโผบินจากรวงรังตอนเช้าเช้าเราจะอยู่บนโลกอย่างไรหากไม่คิดขนขวายเห็นไหมนั่นฝูงชนมากมายมาตั้งแต่ตอนเช้าเช้าคาราบาวเรามีวันนี้แฟนเพลงคือกำลังใจ บนถนนสายเพลงเพื่อชีวิต เราคือผลผลิตสังคมอุดมการณ์ชอบชั่วดีมีในเพลงที่สักวัน จะเป็นตำนานจิตวิญญาณเอื้ออาทร แต่บนถนนสายกลางในทางธรรม ความเที่ยงแท้คือความไม่แน่นอนน้อมรับชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนอย่างคนที่เปียกปอนจนรู้ตื่น คนต้องมีความฝันอยู่เรื่อยดีกว่าใช้ชีวิตเลยเปื่อยเดินต่อไปหากยังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่เห็นไหมนั่นฝูงนกโผบินจากรวงรังตอนเช้าเช้าเราจะอยู่บนโลกอย่างไรหากไม่คิดขนขวายคนต้องมีความฝันอยู่เรื่อยดีกว่าใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยเดินต่อไปหากยังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่เห็นไหมนั่นฝูงชนมากมายมาตั้งแต่ตอนเช้าเช้าคาราบาวเรามีวันนี้แฟนเพลงคือกำลังใจเอ้าเห็นไหมนั่นฝูงชนมากมายมาตั้งแต่ตอนเช้าเช้าคาราบาวเรามีวันนี้แฟนเพลงคือกำลังใจ แฟนเพลงคือกำลังใจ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 กำลังใจ ขอคารวะด้วยบทเพลงคาราบาว ผู้ยืนหยัดยืนยาวคาราบาวสามสิบปี คาราบาว
เฮ้ย สามสิบปี
สวัสดีครับพี่ครับพี่ไอครับ
พี่แอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แอดครับ
โอ้โ
ครับ
สวัสดีครับ
หวันนี้เนี่ย
ครับดูครับ
อันนี้แต่งใหม่ๆเลยนะพี่นะ
โอ้โห
แต่งใหม่ๆเลย
เพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยของเราก็กำลัง เรียกร้องเรื่องกำลังใจกันมากเลยจริงๆด้วยพี่
ใช่ครับ การมองกลับไปที่อดีตที่ดีๆก็เป็นกำลังใจให้อนาคตดีๆ
ครับ
โอ้โห
คนเราต้องนึกถึงอดีตนะครับครับก็
ไม่น่าเชื่อ นะพี่นะ ไม่น่าเชื่อสามสิบปีผ่านเร็วนะพี่นะ
แป๊บเดียวเนาะ
นะ โอ้ผมดูพี่ตั้งแต่ผมเท่านี้เลยพี่ตัว
เฮ้ย
เมื่อก่อนเยอะ
นอน
ตอนนี้แป๊บเดียวโตแล้วแล้ว
โตแล้วใช่ใช่ใช่ พี่ตอนนั้นตอนนั้นผมยังไม่มีขาหลังเลยพี่ขาหลังยัง
ยังไม่งอก
พี่ตอนนี้คนไทยกำลังกำลังต้องการกำลังใจมากๆเลยคาราบาวได้กำลังใจจากประชาชนแล้ววันนี้พี่มีอะไรกำลังใจจะให้ประชาชนบ้างวันนี้
นะชื่อเพลงกำลังใจพอดี อ่า
ก็สิ่งที่ผม ต้องการคืออยากให้คนไทยรักกันนะครับ
ฮะ
ครับ
แล้วก็ยิ่งตอนนี้นะครับน้ำท่วมก็อยาก
ฮะ
ครับ
จะให้ ให้พี่น้องคนไทยทั้งหลายนะครับช่วยกันนะครับมันบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับผู้ที่อยู่ในสภาวะที่น้ำท่วม
อืม
ใครที่ไม่โดนก็ไปช่วยคนที่เขาโดนซะเผื่อวันหน้าเราโดนเขาจะได้มาช่วยกัน
นะครับ ครับครับ เขาจะได้มาช่วยเรามั่ง
อ่า มันก็ไล่ๆกันลงมาเนี่ย
แต่ตอนนี้ตอนนี้บ้านพี่ก็กำลังจะโดน
<laughs> สุพรรณ
เหมือนกัน
เฮ้ย สุพรรณโดนแล้วนี่พี่
โดนโดน
โดนแล้วนะฮะเริ่มแล้วฮะ
ครับที่บ้านเลยอะครับ
อ๋อ
ครับ
เอาละฮะนั่นนั่นก็คือกำลังใจที่จะให้กันแต่เมื่อกี้ผมเห็นเลยว่าพี่ทำให้พี่ๆเนี่ยชาวพิจิตร
กระชาก
บ้านเขาน้ำท่วมนะฮะแต่เมื่อกี้เขาลืมเรื่องน้ำท่วมได้ชั่วครู่มีความสุขได้แวบหนึ่งนะ
โอ้ ไม่เครียดไม่เครียด
น่ะไม่เครียดเครียดไปมันก็ไม่ลดเออ ไม่เครียดและช่วยกันดีกว่า
คือมันเป็นการมันเป็นวาระที่เราจะปลดปล่อยไอ้เข้ออกมาว่ายน้ำมา เหมือนปลากระดีได้น้ำนี่จระเข้ได้
ให้น้ำ
ได้น้ำ
จระเข้จระเข้ได้หลุดจากแหล่ง <laughs> ตอนนี้จระเข้ไหลมานครสวรรค์หมดแล้วครับพี่ครับ
โอ้นครสวรรค์ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน
อ่าใช่
ใช่ย่อย
นะเนี่ย บึงบรเพชรเราก็มีไอ้เข้เหมือนกันนะครับได้พอๆกันเลยนะเนี่ยสมน้ำสมเนื้อเลยเนี่ยวันนี้ได้มาแข่งกันเนี่ย
จากสองจังหวัดสมน้ำสมเนื้อ เอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกำลังใจจากพี่แอดนะครับแต่ตอนนี้เราไปรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันหกคนจากสองจังหวัดว่าเขาผ่านพ้นอะไรมายังไงถึงจะมายืนตรงนี้ได้นะครับจากพิจิตรและนครสวรรค์ครับไปชมครับ
ฮะ ฮะ